ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย ภูมิใจเสนอรายการ สามสหายไกลกังวล เสวนาประสาเสรีชนคนเกรียนเกรียนแลกเปลี่ยนความคิดติดอาวุธทางปัญญา ทุกปัญหามีทางออก ถามตอบกันตรงๆ ไม่ต้องงงกันอีกต่อไป ดำเนินรายการโดยลุง sanamluang สหายยังบัตรและสหายศรัทธา สามสหายไกลกังวล
มันไม่ใช่อุจจาระเขาทำลายหลักฐาน รีบเอาปลอกหมอนเปื้อนเลือดไปฝังดิน
อันนี้เหมือนกันครับคุณอย่าหมิ่นประมาท
รีบเย็บแผลเช็ดเลือด
คุณอย่าหมิ่นประมาทในหลวงผมนะผมไม่ยอม
โอ้โห ทำเรียนวิชาพยาบาลมาไม่รู้หรือว่าถ้าคนถูกฆ่าตายต้องทำอย่างไรบ้างในทางกฎหมายเนี่ย
ใช่
เออ
อันนั้นมีเหตุผลทำลายหลักฐานอันนี้ก็ทำลาย
เรียนพยาบาลมาจากสวิตใช่ไหมหรืออเมริกาน่ะอืม
อันนี้เหมือนกันครับทำลายหลักฐานว่ารู้ว่าในหลวงตายมานานแล้ว <laughs> เน่าแล้ว ถ้าคุณเกิดใช้ขึ้นมา กูว่าตายเป็นเดือนทายว่ากี่เดือนดีฮะมันมันจะมาสนใจว่าในหลวงตายแล้วกี่เดือนกูว่ากูว่าเป็นปีนะ
เราถ้า ถ้าลูกเราโดนยิงตายเราต้องเก็บหลักฐานไว้ให้หมดเลยใช่ไหม
ครับ
นี่รีบทำลายหลักฐานมาล้างเลือด
ไม่ได้ไม่ได้ก็ลูกคนเล็กมันยิงอ่ะ
เอาปอกหมอน เย็บแผล ล้างเลือดเอาชิบหายที่แบบนี้แล้วไม่ใช่ไม่รู้นะเรียนพยาบาลมาจากอเมริกานะเออ
ครับ
คุณต้องรู้พยาบาลเนี่ยคดีฆาตกรรมคุณต้องทำอย่างไรบ้าง
ครับ ต้องรักษาสภาพแวดล้อมให้คงเดิม
รักษาสภาพเดิมไว้ที่สุดแล้วให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาพิสูจน์
ครับ
ชันสูตร
ครับ อืมอย่างนี้
คือต่อไปเขาก็จะมีนะครับเด็กๆทั้งหลายที่เรียนภาษาไทยนะเขาก็มีการหักพระสาง หักหวีนะ
ครับ
สารพัดที่จะทำนะครับแล้วก็จะมีการถวายขี้ผึ้งจนเต็มพระพักตร์ อุดพระทวารทั้งเก้าก็ไม่นับรวมในกี่รูว่าเก้ารู
ครับ
สำหรับในอดีตยังไม่มีการถวายยาฉีดฟอร์มอันนี้ก็คงใช้ฟอร์มาลีนแทนนะครับ แล้วอัญเชิญพระสุพรรณจำหลักปริมณฑลฉลองพระพักตร์
ฉีดฟอร์มาลินก็ไม่ให้อยู่แล้วผ่าไปเยอะ
ก็คือแผ่นทองคำจำหลักลายปิดพระพักตร์
ตามภาษาคนชรา
จะใช้แผ่นทองปิดหน้า นะ คือคุณก็ไปดูแล้วกันนะไอ้รายละเอียดเนี่ยนะมาแสดงถึงความไม่ใช่คนความเป็นเทพ มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าแปลกคือราชวงศ์นี้ไม่รู้เป็นเพราะอมเพชรหรือเปล่านะ มันพังพินาศพร้อมๆกัน พ่อตายแม่ก็คุ้มดีคุ้มบ้า คือผิดไปเลยนะ ไม่มีเขาคงเริ่มเหลืออยู่เลย ลูกชายก็ไม่ได้เป็นอีก เปรมมาเป็นผู้สำเร็จการ
ครับ
แล้วคงรู้ทำยังไงก็คือต้องมาดูศพพ่อแล้วก็ทำอะไรไม่ออกเลย เคว้งคว้างกันไปหมด
ครับสับสน
ในขณะที่ประเทศเป็นเผด็จการเต็มขั้น
ครับ
แล้ววิษณุเครืองามแจ้งขั้นตอนอัญเชิญ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชโอรสาธิราชขึ้นครองราชย์ตามกฎมณเฑียรบาล
ว่า
ยืนยันว่าไม่มีทางเป็นอย่างอื่น
ครับ
จะต้องเป็นราชราชตลอดไป
แสดงว่าไม่ได้เป็น
ชี้ประธานองคมนตรีเป็นผู้การเพียงชั่วคราว
ไม่ใช่ครับต้องเป็นรัฐ เป็นรัชทายาทตลอดไป
วอนหยุดข่าวลือ
ครับ
ขอให้ฟังจากประกาศของทางราชการเท่านั้น เข้าใจไหม
ถ้าเป็นเป็นไปแล้วเข้าใจไหม
ประธานองค์ ประธานองค์เป็นชั่วคราว
ถ้าเป็นเป็นไปแล้ว โอ้ยขนาดนี้แล้ว
ก็ยังอยู่ในอาการเศร้าโศก
จะมาโศกอะไรมากมายรู้ตั้งนานแล้ว ชาวบ้านเขายังรู้เลยว่าตายนานแล้วไม่ใช่เพิ่งตายวันที่ประกาศแต่ผม
นี่
ผมเข้าใจว่าทำไมต้องมาประกาศวันที่สิบสามเออ
วันที่สิบสี่ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา วิรุครามบอกว่า สมเด็จอมโอรสามกุลกุมารสถิตอยู่ในตำแหน่งที่ทางการเรียกว่าพระรัชทายาทฉะนั้น รัฐธรรมนูญได้เขียนไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ เรื่อยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน รวมทั้งเขียนไว้ในฉบับใหม่ว่า เมื่อราชบัลลังก์ว่างลง กรณีที่มีการตั้งพระราชทายาทไว้แล้วจะไม่มีทางอื่นใดเป็นเรื่องที่ครม.จะแจ้งไปยังประธานรัฐสภา คือประธานสนช.ให้ทราบ
ครับ
ได้มีการตั้งไว้แล้ว เมื่อไหร่อย่างไรพร้อมหลักฐานพยานต่างๆนะ พร้อมทั้งเอกสารหลักฐานประกาศพระราชโองการสถาปนาโอสาธิราชโดยประธานสภาจะเรียกประชุมเพื่อมีมติ อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วอัญเชิญขึ้นครองราชย์ และออกประกาศไว้บัดนี้เรามีพระเจ้าอยู่หัวแล้ว นี่คือขั้นตอนที่เขียนไว้ชัดเจน
แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับ เขียนแต่ขั้นตอนแล้วเมื่อไหร่
เอ่อชัดเจนแล้วแล้วเมื่อไหร่
เพราะฉะนั้น จึงมีประโยคหนึ่งว่า
ครับ
เมื่อเจ้าพระองค์ใหญ่ทรงเจริญพระชนม์แล้วตั้งพระราชทายาท นะมาตราสี่เขียนว่าราชาหมายถึงเจ้านายอะไรก็ว่าไปนะ จึง ไม่มีเหตุที่จะ เรื่องลือเล่าขานคิดเป็นอย่างอื่นทั้งสิ้น ทุกอย่างจะเดินตามนี้รัฐบาลก็ตั้งใจเดินตามนี้ทำตามนี้ เพียงแต่จะทำช้าหรือเร็ว เป็นเรื่องที่ต้อง
นาน
รับสนองคุณอย่าหัวเราะที่ว่าอันนี้เป็นซีเรียสนะเว้ย
เอาละ
เป็นเรื่องที่ต้องรับสนองพระรา
พวกพวกนักกฎหมายมักจะพูดอะไรเงี้ย
ชปารภ
ครับ
ของพระบรมสารีริราช พงรับสั่ง แม้จะอยู่หัว จะสถิตในหทัยราช พระองค์ก็สถิตในหทัยราช ฐานะที่เป็นราษฎร ก็คือเป็นลูกด้วย เป็นเรื่องที่พระองค์จะทรงรับสั่งเอง ขอเวลาทำพระไทยคือทำใจประสาบอแรด
โอ้โห
ร่วมกับประชาชนชาวไทย
โอ้ยดราม่าจังเลย
คนไทยวิปโยคอย่างไรพระองค์ก็วิปโยคอย่างนั้น กูไม่วิปโยคเลยวะ อาจจะมากยิ่งกว่าเสียด้วยซ้ำ
โอ้ย โอ้รัชทายาทดีใจแต่หารอมานาน
เพราะเป็นลูก มีความผูกพันอยู่ๆต้องมารับการแต่งตั้งเป็นเจ้าหัว แล้วเวลาพ่อมึงยิงพี่ชายทำไมไม่คิดอย่างนี้วะ ไอ้นี่มัน มันตายนานแล้วอะ
รอมา รอมาตั้งนานแล้วแล้วก็ตายนานแล้ว
ไอ้ไอ้นั่นยิงโป้งไงนะ
ยังจะให้รอไปอีก
อืม เขาเรียกเชือดนิ่มๆเชือดแบบนิ่มๆ
เพราะเป็นลูกมีความผูกพันอยู่ๆจะต้องมารับการเป็นพระเจ้าหัวเปลี่ยนอะไรไม่อะไรทั้งหมด มึงอายุหกสิบสี่นะไม่ใช่ทีปังกรนะฮะ เพราะการพิจารณาเป็นเหตุให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอาจรวดเร็วกระทันหัน กระทันหันพ่อมึงสี่สิบสี่ปีกระทันหัน คือมันพูดตลกอะไอ้วิษณุ ไอ้ตอแหล เสีย ไอ้นี่คือคนแรกที่เสียจะต้องกระทืบประหารนะคะ
วิธีพูด วิธีพูดแบบทนายความไงกับดำเป็นขาวก็ได้ขาวเป็นดำก็ได้
คือมันพูดอย่างนี้นะ กูว่ามันยังไงวะนะ มันคิดว่าเสียกินหญ้าเหรอวะ
ก็กินจริงๆนะ
เออเฮ้ยจริงๆด้วย
หญ้าอ่อนป่ะครับ
คือมันพูดอย่างนี้ได้ยังไงแล้วมึงไม่เก็ตแล้ว
ห่านดินห่านดินกินหญ้า ไม่ใช่ห่านฟ้าที่กินยุง
ผมบอกตรงๆนะครับผมไม่ได้เชียร์ใครนะ
ครับ
รัชทายาทเป็นมาสี่สี่ปีเนี่ย พ่อตายดีใจกูได้เป็นแน่ๆมึงจะมาเศร้าโศกและแผ่นดินจะต้องมีคนสืบต่อมึงพูดคำเดียวไอ้เสียเรียกแถลงซะบอกว่าข้าพเจ้าต้องการทดแทนคุณแผ่นดินแบบที่พ่อมึงทำนะยิงพี่ชายแล้วบอกทดแทนคุณแผ่นดิน
ครับ
เอ่อในหลวงยังทำงานไม่เสร็จข้าพเจ้าต้องทำต่อจากพี่ใช่ไหม
ใช่
ขนาดมันยิงพี่มันบอกทำต่อจากพี่ไอ้นี่พ่อมึงตายเองนะ
ครับ ครับ
ตายหาเองเนี่ยแล้วมึงทำไมจะต้องมา
ต้องยกยกตัวอย่างโบราณประเพณีครับแผ่นดินไม่เคยว่างกษัตริย์ครับ
ใช่มันไร้สาระโดยสิ้นเชิงในทำใจไม่ได้เนี่ย สมมุติว่าเสียเสียใจจริงเสียก็ต้อง
เข้มแข็งใช่ไหมครับ
เข้มแข็งกับเสีย ถึงข้าพเจ้า
ไม่ใช่ เขาไม่ได้พูดนะนี่อันนี้ประยุทธ์พูดเองเนี่ย
ประยุทธ์พูดแล้วเสียพูดได้ไหม
ไอ้ วิษณุพูด
โดนล็อก
วิษณุก็พูดประยุทธ์ก็พูด
โดนล็อก โดนล็อกก็บอก
ไอ้ยุทธโดนล็อกคอแล้ว
ไม่ใช่เสียโดนล็อก
ผมว่าเสียโดนล็อก
ก็เสียก็โดนด้วยไง
ครับจริง
เสีย
ครับ
รีบหนีแล้วมาอยู่สถานีผม ผมไม่เสียจัดแทนไอ้อะไรวะไอ้พอร์ตไก่จอม คุยกับเสียรู้เรื่องกว่าเสียมาจัดแทนนะคืนนี้ ไฟเย็นพบประชาชน นะ พระบรมกับลุงสมชาย
เนี่ยจัดพร้อมในเชิญยุวธิดาเชิญศรีรัตน์มาจัดด้วยเลยนะ
ชิบหายบ้านแตกพอดี
บอกที่ผ่านมา ข้าพเจ้าไม่เคย ทอดทิ้งลูกเมียหรอกเพียงแต่ข้าพเจ้าโดนบังคับอย่างนั้นอย่างนี้อ่า
ครับ อ่าเราเรามาให้พูดความจริงที่นี่ใช่ไหมครับ
ให้พูดความจริงอ่าผมรักลูกรักเมียครับแต่ว่าเออเนี่ยโดน
อ่า โอ้
นี่
อ่า
วิษณุมันด่านะ
อำนาจบังคับอืม
ครับครับ
ผมจะเห็นใจนะ
นายวิษณุ
ครับคุณลุงว่าไงครับวิษณุด่าว่าไงฮะ
นายวิษณุกล่าวว่าขอร้องข่าวลือต่างๆที่ไอ้พวก sanamluang ไฟเย็นร้อยสิบสองยังบาทมันพูด ออกไปอย่างสนุกสนานเนี่ยนะจนเละไปหมดแล้ว ขอเรียนว่าไม่มีมูลความจริง ขอให้ฟังประกาศและแถลงจากทางราชการเท่านั้นต้องด่าพวกเราไว้ เพราะเรื่องเหล่านี้มีความละเอียดอ่อนทางราชการจะประกาศส่งเดชไม่ได้ประโยคเดียวเขาพูดเดียววรรคเดียวต้องปรึกษา
โด
ตั้งแต่สำนักพระราชวังสำนักเลขาธิการรัฐบาลองคมนตรีกระทั่งได้ข้อสรุปออกมาได้
ครับ
ที่ลือกันส่งเดชว่าพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ทรงพระปรมิทัยว่าดังนี้ ตั้งกันเป็นที่สนุกสนานไม่เป็นความจริงเออที่ไปตั้งชื่อเสียนะ และไม่ได้เกิดขึ้นในเร็ววันโอ้โหมันพูดว่าไม่ได้เร็ววัน <laughs>
รออีกนาน
มันพูดด้วยความจริงใจและจะไม่ได้เกิดขึ้นในเร็ววันด้วย ถ้าไม่ได้เกิดขึ้นไม่ได้เมื่อถึงขั้น บรมราชาภิเษกก็จะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเวลาอันใกล้ไม่ได้ มันมันบอกไอ้เสียว่ามึงต้องรออีกนาน <laughs> และต้องรอให้ถวายพระเพลิงบรมศพก่อน เอ๊ะทีตอนนั้นมันตั้งกี่ปีกว่าจะได้เผาศพรอแปดใช่ไหม
ครับ ครับ
สามสี่ปีนะ ไอ้เสียมันก็รอมาแล้ว
อันนี้ก็ประมาณห้าปี
มันบอกเผาศพก่อน
อีกยี่สิบปีป่ะครับ
อีกทั้งของอย่างนี้ต้องดูทั้งรัฐธรรมนูญกฎมณเฑียรบาลโบราณราชประเพณีมันดูเยอะ
ย้อยแล้วย้อยแล้วเนี่ยแบบเนี้ย
ที่ไปออกคลิป
พันเปอร์เซ็นต์
มันว่ารายการไฟเย็นเว้ย <laughs> ที่ไปออกคลิปออกอะไรนั้นส่งเดชไม่ได้ดูอะไรเลย แล้วไปแสดงเองขึ้นมา บอกว่าทุกอย่างต้องเดินหน้าตามรัฐธรรมนูญกฎมณเฑียรบาลพระบรมเป็นรัฐสมบูรณ์เออ เหนื่อยว่ะเสียมึงร้องเพลงของสุเทพวงคำแหงไปแล้วกัน เพลงรอนะมึงร้องไปเลย
ร้องยังไงผมลืมเนื้อ
สู้โร
ถ้า
เออถ้าเธอ
รอแล้วรอแล้วรอไม่สิ้น รอจนเหงือกแห้ง
ถมทับแผ่นดินแผ่นฟ้า
รอจนตายแล้วครับมันบอกถมทับแผ่นดิน เพราะฉะนั้น คือชัดเจนนะนะว่า
รอจนหน้าเหี่ยวอะ
ทฤษฎีต้มกบอีกแล้ว
ครับ
นะ คือไปยุ อันนี้การข่าวนะครับซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับ โปรดไฟไม่เป็นความจริงนะเดี๋ยวไอ้บางคนจะถามมีหลักฐานไม่มีครับเพราะมันไม่เป็นความจริง การข่าวแจ้งมาว่า
แต่ว่า ครับ
เปรมเข้าไปบอกกับเสีย บอกว่าประวิตรมันจะหักหลังอย่าไปคุยกับมัน เสร็จแล้วเขาก็เล่นงานประวิตร ตอนนี้เขาต้องเล่นงานเพราะว่าประวิตรเนี่ยมันอยู่มานานอำนาจมันยังอยู่
ครับ
คนที่มาใหม่มันมันยังเตรียมไม่พร้อมมันกำลังไล่ไล่ล้างบางพวกประวิตร
ครับยังจัดระดับผบพันไม่ได้
เสียก็เลยลักษณะ แบ่งแยกและปกครอง
ครับ
แบ่งแยกเสียออกจากประวิตรเพราะประวิตรรู้ว่าตัวเองเนี่ย สู้เปรมไม่ได้เปรมมันอยู่มานาน
ครับ ครับ
ประวิตร หวังพึ่งเสีย โดยบอกกับเสียว่าเสีย แม่มึงฟื้นแล้วนะเขาจำได้แล้ว เขาบอกกับกูมาเขาอยากจะเจอหน้ามึง เขาบอกให้ระวังเปรมนะ พอเปรมรู้ข่าวก็ไปบอกเสียไอ้เสีย ประวิตรมันคิดไม่ดีกับมึง มันไปเข้าข้างทักษิณ มันจะกลับมาเล่นมึง
มันไปรับงานทักษิณมา
เพราะฉะนั้น ก็เลยกลายเป็นว่าเสียเข้ามาแล้วไม่ได้คุยกับประวิตรประวิตรก็นอนอยู่กับบ้าน ไม่ได้คุยกันเลย แล้วเสียก็มาแล้วก็ถูกหลอกว่าจะมีการประชุมสภาจะแต่งตั้งแล้วก็ไม่ได้อะไร ตอนนี้เสียก็โดนวิษณุเครืองามคอยหลอกครับว่าไม่เป็นไรรอไปปีเดียว ถ้าดูดีๆนะครับ มันกลายเป็นว่า ถ้าคุณดูคำแถลงวิษณุเครืองามโดยละเอียดนะ
ครับ
กลายเป็นว่าไม่ได้เป็นง่ายๆนะ
ครับ
ยิ่งลักษณ์เป็นนายกยังง่ายกว่าเสียเป็นรอสิบจริงไหมคุณดูมันผ่านหาอะไรก็ไม่รู้ไอ้นู่นไอ้นี่นะก็คุณเป็นรัชทายาทก็ใช่มึงเป็นไงกูไม่ได้เถียงมึงเป็นมึงก็เป็นต่อไปนี่
ประมาณห้าปี
แต่มึงเป็นกษัตริย์ไม่ได้
โดยสมบูรณ์เนี่ย
ครับ
ไอ้วิษณุหมายว่าเป็นรัชทายาทไม่มีปัญหาก็เป็นต่อไปที่
แบบนี้เรียกว่าเป็นกษัตริย์กำมะโลได้
เออ
มึงได้เป็นรัชทายาทโดยสมบูรณ์ครับ
ก็เป็นรัชทายาทโดยสมบูรณ์
ครับ
ก็คือจบแค่นั้น
สมบูรณ์คือ
แต่ไม่ได้เป็นกษัตริย์ครับ
จบจบแล้ว เสียงฟังดีๆนะที่มันพูดมึงฟังแต่ละพูดมึงเอาอ่านแต่ละคำนะมึงเป็นยากที่หายเลย
นักกฎหมายเนี่ยเขาคิดทุกถ้อยทุกคำทุกวลี
มันพูดเนี่ยนะมันไม่ให้มึงเป็น ต้องผ่านนั้นไม่ใช่ง่ายนะครับตรงนู้นตรง กูว่าไอ้เสียมึงไปเกิดใหม่ดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ แล้ววิธีหนึ่งนะคุณเจอคนกระล่อนพวกนี้นะคุณต้องชกตรง
ครับ ครับ
ซัดเลย
ซัดเลยครับเสีย
ครับ
รีบแถลงข่าวเลยไม่มีมาที่นี่
ครับ
แจวเรือมาก็ได้เดี๋ยวผมเป็นคนไปรับ สุพรรณหงส์มีไว้ทำไม
เดี๋ยวยังบัตรไปรับ
จักรีนฤเบศร
ส่งยังบัตรไปรับเลย
ส่งยังบัตรไปรับแล้วมาแถลงที่นี่แถลงความในใจว่า กูต้องการรับใช้กูไม่ได้อยากเป็น แต่ว่ากูทดแทนคุณแผ่นดินน่ะ
แล้วเสียก็อยู่กับเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
รับรองอยู่ยาว
นี่กรณีของเสียเนี่ยทำให้ผมนึกถึงกรณีของอะไรเลยครับกรณีของสมบุญละหงเนี่ยแต่งตัว
เออใช่ สมบูรณ์ละหงใช่
แต่งชุดขาวรอ
ต้องให้คุณ สหายร้อยเล่าเพราะว่า
เออ
เขาน่าจะจำเรื่องราวได้ดีกว่าคนอื่น
ไม่ไม่ผมไม่มีคนแถวนั้น
คุณจำได้ไหม
พี่เกียจจำแล้ว
คือทีแรกเลยเนี่ยณรงค์วงศ์วรรณจะเป็น เขาบอกณรงค์วงศ์วรรณเนี่ยติดแบ็คลิสต์ อเมริกาให้แบ็คลิสต์ซึ่งมันไม่เกี่ยวนะแบ็คลงแบ็คลิสต์ใช่ไหม ทีนี้ก็ทำกันใหม่ก็คือสมบูรณ์ละหงโอเคแล้วอาทิตย์อุไรรัตน์ก็ไปเข้าเฝ้า ภูมิพลบอกว่า กูจะเอาอนันต์เป็น อนันต์เนี่ยมันทำงานธนาคารไทยพาณิชย์ให้กูมันนาน มันก็แปลกนะสู้ชิบหายเลยอนันต์เป็นนายกวะฮะ
ตอนแรกที่ต่อสู้ต้องการขับไล่นายกคนนอก
ครั้งที่สอง
เออ
ครับ
อ่าสุจินดาเป็นคนนอก พอสู้เสร็จ
ใช่
ภูมิพลแต่งตั้งคนนอกก็เป็นนายกและกรีดวิดวิวกันใหญ่ไอ้พวกวีรชน
กรี๊ดใหญ่เลยเพราะว่า
ผมก็ไม่เข้าใจไม่ไม่เข้าใจคนประชาชนช่วงนั้น
พฤษภาทมิฬ เพื่อนเก่าผมตั้งหน้าหลายคนขึ้นเวที
อานันต์นี่นะพวกเสื้อแดงไม่ใช่พวกเสื้อแดงพวก
โง่ตาย
สมบูรณ์ละหงเนี่ยสมบูรณ์ละหงนี่มาจากการเลือกตั้ง
คอมมิวนิสต์
มาจากการเลือกตั้งห้าพรรค
ครับ แล้วก็สมควรเป็นนายกด้วยตอนนั้นถ้าผู้
สามัคคีธรรมอะไรก็
เขาเป็นพรรคมาร
ว่ากันไปตาม ตามกฎครับ
เขามาตามกฎระเบียบทุกอย่างคือเป็นคนในมาจากการเลือกตั้งแต่อันนั้นเนี่ยเจ้าส่งมา
ถูกต้องครับ ตอนนั้นนักข่าวไปที่บ้านเตรียมทำข่าวแล้วเพื่อที่จะรับเออเขาเรียกอะไรนะ
พระบรมราชโองการ
เออแม่ผมเรียกไม่เป็นนะ
<laughs> นี่แสดง
ปรากฏรถรถแล่นผ่านหน้าบ้านไปเฉยเลยไม่จอด
ไม่แล่นเลย
รถ
ไม่แล่นครับ
โอ้ยเอ้ยอย่ามาไป
ข่าวทีวีออกอีกช่อง
รถมันจะเฉียวเอา
มารับกูก่อน
ไม่ใช่ช่องหนึ่งเขาไปถ่ายทอดอยู่ที่บ้าน
เออ
แต่ว่าข่าวอีกช่องเนี่ยเขาออกไปแล้ว
คุณต้องเข้าใจนะ บ้านเมืองเรามีทั้งคนดีและคนไม่ดี คนดีจะไม่ลงเลือกตั้ง และคนดีจะบริหารประเทศไม่เป็นเข้าใจไหม คนดีต้องสองอย่างคือไม่ลงเลือกตั้งและบริหารประเทศไม่เป็น อันนี้ถึงเรียกเป็นคนดี เพราะฉะนั้น ในกรณีนี้นะครับ ผมอยากจะบอกตรงๆนะครับ คุณเปรมเขาเห็นว่าเสีย เป็นคนไม่ดี จะเรียกว่าเฮี้ยก็คง ไม่ได้ เพราะว่าเฮี้ยมันไม่ยอมรับ <laughs> คือเปรมเขาเห็นว่าเสียเป็นคนไม่ดี บอกตรงๆอะนะ ถ้าเสียเป็นคนดีจริงๆแบบภูมิพลเนี่ย ก็คงจะได้เป็น ใช่ไหม
ครับ
คือเปรมเขาหวังดีเขาเลยไม่ให้เสียเป็น ถ้าเสียเป็นแล้วจะทำให้ ระบอบเขาพัง เพราะฉะนั้น เพื่อความเหมาะสมกูเป็นเอง คือเปรมเขาเชื่อมือเขาเองมากกว่า
ครับเขามีลูกลูกทีมดีใช่ไหมครับมีทั้งสุรยุทธ์มีทั้งองคมนตรีอ่าสายอะไรนะสายกฎหมาย
มัน
เขามีครบเครื่องเนี่ย
คือไอ้ว่าดีก็ดีในความหมายของเขา
เออนี่ความหมายของ
ครับ
ไม่ใช่ดีในความหมายของประชาชน
เขา
เสียไม่เคยทำรัฐประหารนะ
ใช่
เออแต่ภูมิพลรัฐประหารตลอด รัชกาลเลย
คือพูดถึงเสียนะ ทำความชิบหายวายวอดเนี่ยน้อยกว่าภูมิพล
น้อยกว่าครับ
แต่ลักษณะมันเหมือน
ภาพพจน์ไม่ดีอย่างนี้
มันเหมือนร้ายแรงแต่มันไม่รุนแรง
ครับ
อ่า
เอ้ยมัน
ร้ายแรงเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเกี่ยวกับสังคมทั่วไปเท่าไหร่
มันมันเหมือนรุนแรงแต่มันไม่ร้ายแรงนะเสียนี่ไปตบคนดูมันรุนแรงแต่ไม่ร้ายแรงแต่
อ่า
ครับ
ภูมิพลเนี่ย
ก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคล
ร้ายแรง
ครับ
ทำแบบซึมลึกทำแบบ
ทำแล้วก็
สร้างระบอบ
ทำไปว่าตัวเองไม่ได้ทำด้วย
อืม
เช่นการฆ่าคนเนี่ย
ครับ
สังหารหมู่
ครับ
ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย
พ่อผมสอนมาดี สอนให้รู้จักใช้เหตุผล พ่อผมอาจไม่ใช่คนดี แต่ท่านดีในสายตาผม ผมมีพ่อคนเดียว คนอื่นไม่ใช่พ่อของผม พ่อผมวิจารณ์ได้ ไม่เหมือนพ่อของใครบางคน ที่เป็นดังศาสดาผู้ดีเลิศล้ำแต่ห้ามคิดห้ามถามและห้ามวิจารณ์และผมถามว่าจะรู้ได้ไงว่าดีจริง